อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของตัวอย่างการจ่าหน้าซองจดหมายนะครับที่ส่งด้วยมือหมายความว่าเราเอาไปส่งให้ครูเนี่ยนะครับแต่เราก็ต้องเขียนหน้าหน้าซองจดหมายด้วยนะครับเรียนคุณครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ สามทับหนึ่ง อันนี้เราเขียนหน้าซองนะครับ ตัวอย่างการจ่าหน้าซองนะครับ ตัวอย่างการจ่าหน้าซองจดหมายที่ส่งทางไปรษณีย์นะครับในกรณีนี้เราไม่ได้ไปส่งเองถูกไหมเราส่งผ่าน ไปรษณีย์นะครับเพื่อให้บุรุษไปรษณีย์ไปส่งให้กับคุณครูที่โรงเรียนก็จะต้องมีในส่วนของจดหมายก็จะต้องมีการติดผนึก ตราไปรษณียากรก็คือสแตมป์นั่นเองนะครับแล้วก็ชื่อที่อยู่ผู้ฝากนะครับชื่อและที่อยู่ผู้ฝากก็ชื่อเรานามสกุลเราบ้านเลขที่ซอยถนนตำบลอำเภอจังหวัดที่เราอยู่นะครับ ต่อไปก็จะเป็นชื่อที่อยู่ผู้รับนะครับชื่อใครนามสกุลใครเช่นถ้าเราส่งถึงครูประจำชั้นเราก็ใส่ชื่อนะครับหรือถ้าเราส่งถึงเพื่อนเราส่งถึงคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเราก็ใส่ใส่ชื่อนามสกุลบ้านเลขที่ซอยถนนตำบลนะครับอำเภอจังหวัดแล้วก็รหัสไปรษณีย์อันนี้ก็เป็น รูปแบบมาตรฐานทั่วไปของการเขียนจดหมายนะครับโอเคต่อไปนะครับมาดูสุดท้ายนะครับ ข้อควรปฏิบัติและมารยาทในการเขียนจดหมายนะครับ ในการเขียนจดหมายเนี่ยนะครับก็จะมีข้อควรปฏิบัติและมารยาทดังนี้นะครับหนึ่ง เลือกกระดาษเขียนจดหมายและซองที่เหมาะสมสีไม่ฉูดฉาดและสะอาดหมายความว่าสีต้องไม่ฉูดฉาดนะครับไม่ใช่แดงแป้น <laughs> ส้มแป้นมานะครับก็เลือกกระดาษสีขาวนะครับสีครีมนะครับสีฟ้าอ่อนอะไรอย่างนี้นะครับก็เป็นสีที่จริงๆมาตรฐานก็คงเป็นสีขาวนั่นแหละครับต่อไปนะครับเขียนให้ถูกรูปแบบของการเขียนจดหมายแต่ละประเภทนะครับเหมือนบทนี้เราเรียนไปแล้วเรื่องของการเขียนจดหมายลาป่วยลากิจนะครับเขียนอย่างไรก็ลองกลับไปดูอีกครั้งได้นะครับสาม ใช้คำและภาษาที่ถูกต้องเหมาะสมกับบุคคลนะครับเมื่อครู่เราเห็นแล้วใช่ไหมครับว่ามีคำขึ้นต้นเราต้องเรียกอะไรคำลงท้ายเรียกอะไรนะครับแล้วก็ ใจความเนื้อหาคำศัพท์ในนั้นนะครับจะต้องใช้คำที่เหมาะสมด้วยนะครับต่อไปข้อสี่นะครับเขียนด้วยลายมือที่อ่านง่ายมีระเบียบและสะอาดนะครับข้อห้านะครับสุดท้ายนะครับ ถ้าต้องส่งจดหมายทางไปรษณีย์ต้องจ่าหน้าซองให้ชัดเจนเขียนรหัสไปรษณีย์ด้วยเลขอาราบิกติดสแตมป์ให้ตรงตามราคาที่กำหนดและนำส่งตู้ไปรษณีย์ให้ตรงช่องนะครับอันนี้ก็เป็นเนื้อหาเรื่องของการเขียนจดหมายสำหรับบทนี้นะครับซึ่งบทที่สิบเอ็ดนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับก็ฝากน้องๆทบทวนนะครับแต่ถ้าใครไม่มีเวลาทบทวนก็เปิดฟังคลิปครูไปบ่อยๆนะครับก็จะจำได้เองเหมือนกันนะครับแต่ถ้ายังอ่านไม่คล่องอย่าลืมนะครับเปิดคลิปครูไปด้วยดูไปด้วยอ่านไปพร้อมๆกับครูนะครับฝึกฝนไม่ต้องรีบนะครับฝึกให้ชินฝึกให้คล่องนะครับแล้วเราก็จะมีความสามารถในการอ่านบทต่อๆไปหรือเก็บเก็บความรู้ไปอ่านใน ชั้นสูงๆต่อไปนะครับ ถ้าคลิปของครูมีประโยชน์นะครับก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ครูด้วยนะครับเผื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปของครูนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ